ดวงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะโอกาสทองของทีมไทยในการรับมือโควิด สิบเก้า ดวงมฤตยูจรเดินอยู่ในราศีเมษ ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พฤหัสบดีจร เดินถอยหลังกลับเข้าราศีมังกร อีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วนกลับไปเดินในราศีมังกร ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดินอยู่ในราศีมังกรถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเสาร์จรเดินถอยหลัง ในราศีมังกรมานาน จะวนกลับเดินหน้าวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราหูจร เดินอยู่ในราศีพฤษภ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในท่ามกลางความโกลาหล มืดมิด เพราะโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ จากเชื้อกลายพันธุ์เดลต้า ขึ้นสู่กระแสสูงจัดประมาณกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนเหมือนโรคจะนำไปสู่สถานการณ์เลวร้ายสุดๆ ทางโหราศาสตร์ดวงเมือง แม้เกณฑ์ร้ายจะรุมถล่มหนักขนาดไหน ผู้เขียนก็ได้อาศัยหลักวิชาโหราศาสตร์พอเป็นเครื่องชี้นำ ให้ร่วมสู้ พาตัวและเมืองรอดไปถึง ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ได้ เป็นการยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีก ตามบทความที่เคยเขียนไว้ตั้งแต่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อตอน ปริศนาเปิดเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มีหวังหรือไม่ เพราะเกณฑ์โหรชัดเจนว่าจะเป็นระยะของโอกาสทองของทีมประเทศไทย ในการรับมือโควิด สิบเก้า หลังจากเขียน พูดไปหลายทาง มาวันนี้ คือการไขปริศนา เกณฑ์ของโอกาสทองประเทศ อย่างเป็นทางการ เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันดังนี้ หนึ่ง ยืนยันคำทำนายหลัก คือโควิด สิบเก้า จะยังคงอ้อยอิงอยู่ในเมืองและโลกต่อไป ก่อนจะกลายเป็นโรคสามัญประจำโลก ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เมื่อมฤตยูย้ายจากราศีเมษ เข้าไปเดินในราศีพฤษภ ซึ่งขณะนี้พัฒนาการหลายอย่างกำลังไปสู่จุดจุดนั้น สอง เมืองรัตนโกสินทร์ที่ทุกฝ่ายปรับช่วยกันไล่ล่า แก้ไขปัญหาโรคระบาดอุตลุด ตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ก็เริ่มเห็นผลบ้างแล้ว คือไม่ติดเชื้อถึงวันละห้าหรือหกหมื่น ตายเกินวันละสี่ถึงห้าร้อย จนระบบสาธารณสุขต้องล่มสลาย ตามคาดการณ์ทางร้ายสุดๆ อีกทั้งตัวเลขหายป่วยทำให้ค่อนข้างประทับใจ เร่งและปรับเกณฑ์ฉีดวัคซีนซึ่งเหล่านี้ จะเป็นฐานนำไปสู่โอกาสทองทีมประเทศไทยคือ สาม โอกาสจะเกิด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดหมายคือ เป็นระยะที่เมืองรัตนโกสินทร์จะได้เกณฑ์ตามโฉลกที่ประพันธ์โดยหลวง วิสารดรุณกร ครูโหรผู้ล่วงลับคือ ไข้หายเอง คนย้ำเกรงจะรุ่งเรือง พฤหัสบดี เป็นสิบกัมมะกะดวงชะตาดวงเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ตามจุดที่ให้ไว้ ลางตามโฉลกนี้ จะปรากฏเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ที่น่าจะได้เห็นฐานตัวเลข ด้านร้าย คือติดเชื้อรายใหม่ หนักตายจะลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ก็อาจจะยังสูงอยู่ พฤหัสบดีจร เล็งพระจันทร์ดวงเดิม คุ้มครองประชาชน ส่วนฐานตัวเลขด้านดีคือหายป่วย ตัวเลขรับวัคซีนจะเริ่มออกแนวดีกว่าก่อนหน้านี้ นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเมืองและโลก โดยรวม คือประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ก่อนหรือหลังประมาณ เจ็ด วัน ที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ ระบบสาธารณสุข ยุติการไล่ล่าแก้ไขปัญหาความป่วยไข้ ที่ยังจะอ้อยอิงอยู่ พลิกเป็นกลับล้ำหน้าโรค พฤหัสบดีจรกลับเดินหน้า ล้ำหน้าพระเสาร์จรในราศีมังกร เกณฑ์พระฤหัสบดีจร ร่วมธาตุราหูจร เป็นมุมร่วมธาตุระหว่างระบบสาธารณสุขกับโรคระบาด จึงคาดว่าเป็นระยะที่ยารักษาโดยตรง หรือวัคซีนรุ่นใหม่ หรือการปรับสูตรวัคซีนใหม่จะเอามารับมือโรคร้าย เพื่อพัฒนาให้เป็นโรคสามัญประจำถิ่น หรือโลก ที่โดดเด่นที่สุดในดวงเมืองไทย คือระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เป็นความพยายามของภาครัฐจังหวัดท้องถิ่นที่ต้องอยู่กับโรคร้ายจะปรากฏโฉมขึ้นมาอย่างโดดเด่นให้คนได้ทึ่งเฉกเช่นอดีตภูเก็ตเซนบล็อกกับสมุยพลัสได้ทำไปแล้วและ ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าไทยกลายเป็นประเทศหนึ่งในห้าของโลกที่เปิดประเทศและประกาศนโยบายอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ พระฤหัสบดีจรร่วมราศีกับพระเสาร์จรที่มังกรเป็นคู่อึดอัดผะอืดผะอมยืดเยื้ออดทนซึ่งสอดคล้องกับเป็นระยะกำหนดการเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่รัฐบาลเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ที่คาดว่าจะมีการปรับผ่อนมาตรการทั้งทางด้านสาธารณสุขและคำสั่งต่างๆของภาครัฐบาลหรือสบคครั้งใหญ่จึงคาดว่าวันตักบาตรเทโวคือออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทั้งสวรรค์-โลก-นรก เปิดให้เห็นกันทั่วปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์คงคลายไปมากแล้ว เป้าหมายต่อไปคือหลังจาก เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อะไรดีๆกำลังรอเมืองอยู่ ซึ่งจะได้แจ้งให้ทราบต่อไป แต่อย่างน้อยการเดินทางเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงนั้น คาดว่าปีนี้ครึกครื้นมากกว่าปีที่ผ่านมา อีกทั้งทางโหราศาสตร์ดวงเมืองนั้น เมืองคนไทยผ่านระยะร้ายกาจที่สุดของโควิด สิบเก้า มาแล้ว หากจะมีคลื่นระบาดครั้งต่อไป คนไทยก็มีประสบการณ์ พร้อมที่จะรับมือพร้อมด้วยยาและวัคซีนรุ่นใหม่ สรุปคือ หากจะมีการระบาดอีกระลอก โรคยังอ้อยอิงอยู่ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชื่อว่าจะไม่ร้ายแรงเท่าระลอกที่ผ่านมา